ฟาร์มบ้านเห็ดยัยฟ้าสวัสดีค่ะ มาดูวิธีการเพาะเห็ดขอนขาวกันค่ะ เปิดกล่องออกมาจะได้ก้อนเห็ดขอนขาวที่เดินเต็มแล้วพร้อมวิธีการเช็ดปลายช้อนด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามารถศึกษาวิธีการเพาะเห็ดขอนขาวอย่างละเอียดได้ที่กลุ่มไลน์ฟ้าและแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ดึงกระดาษออกและใช้ปลายช้อนแคะใยและข้าวฟ่างออกมาให้หมดค่ะ แคะบริเวณคอขวดให้สะอาด ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะคะ เนื่องจากใยข้าวฟ่างแล้วก็เชื้อเห็ดติดกัน พยายามแคะข้าวฟ่างเม็ดดำๆออกมาให้หมดเอี่ยมสะอาดเลยนะคะ เศษที่ได้ออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทิ้งได้เลย แคะทุกก้อนแบบนี้ให้สะอาด อย่าลืมใช้แอลกอฮอล์เช็ดปลายช้อนก่อนเปลี่ยนก้อนทุกครั้งนะคะ หาพื้นที่ว่างที่แดดส่องไม่ถึง ไม่มีลมโกกด้วยจะดีมากเลยค่ะ อุณหภูมิที่เห็ดขอนต้องการคือ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ไม่เกิน สี่สิบ องศาจะดีมากค่ะ ความชื้นที่ต้องการประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดน้ำวันละ สี่ถึงเจ็ด ครั้ง ลดเยอะๆได้เลยค่ะ เมื่อเลี้ยงก้อนเห็ดเสร็จแล้วในวันเดียวกันให้เอาคอพลาสติกออกแบบนี้ ยังไม่ต้องดึงปากถุงนะคะ หลังจากเปิดคอขวดออกแล้ว เราก็เริ่มรดน้ำได้เลยค่ะ รดน้ำแบบนี้ไปประมาณ สองถึงสาม วัน ตัวเชื้อเห็ดขอนของเราก็จะเริ่มสมานเข้ามารักษาแผล บางก้อนก็จะเริ่มเกิดตุ่มขาวๆงอกขึ้นมา ไม่ต้องตกใจนะคะ เวลามีตุ่มขาวๆงอกออกมาแล้ว ให้เราตัดปากถุงได้เลย เราจะตัดปากถุงเฉพาะก้อนที่มีตุ่มขาวๆนะคะ ก้อนที่ยังไม่มีตุ่มเนี่ยเราก็รดน้ำไว้ก่อน ยังไม่ต้องเปิดหน้าค่ะ อันนี้คือตัวอย่างตุ่มนะคะ จะออกขาวๆแบบนี้เลย งอกขึ้นมาเป็นนูนๆ วิธีการตัดถุงเราก็คือใช้กรรไกรคมๆ หรือใช้คัตเตอร์คมๆกริบแบบนี้ได้เลยค่ะ พอเรากริบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาลดน้ำเราสามารถลดโดนหน้าก้อนได้เลย ไม่ต้องกลัวค่ะ แต่ว่าน้ำที่ลดจะต้องไม่ใช่น้ำคลอรีนนะคะสำหรับบ้านไหนที่ใช้น้ำประปาไม่แน่ใจว่าน้ำบ้านเราเนี่ยมีคลอรีนหรือเปล่า ให้ลองน้ำทิ้งไว้ประมาณ สอง วัน แล้วค่อยเอามาลดค่ะ หลังเราตัดถุงได้ หนึ่งถึงสอง วัน เห็ดก็จะเริ่มออกมาแบบนี้ ส่วนก้อนไหนที่เริ่มตะปุ่มตะป่ำเราก็สามารถตัดเติมแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือก้อนไหนไม่มีตุ่มแต่เริ่มดำแล้วก็สามารถตัดได้เช่นกัน หลังจากนี้เห็ดจะโตเร็วมากค่ะ ให้เราสังเกตทุกๆสี่ชั่วโมง มาดูวิธีการเก็บดอกกันค่ะ เห็ดขอนขาวจะนิยมทานไม่แก่มาก ถ้าเกิดแก่มากจะเหนียวนะคะ ดอกประมาณนี้ก็สามารถเก็บได้เลยค่ะ วิธีการเก็บเราสามารถใช้กรรไกรมีดหรือใบมีดโกน หรือแม้แต่คัตเตอร์คมๆกริบได้เลยค่ะ เวลาออกดอกมาแล้วเราไม่จำเป็นต้องตัดทุกดอกที่ก้อนออกมา ดอกไหนที่เพิ่งงอกออกมาเราสามารถเอาไว้ก่อนเราค่อยเก็บวันอื่นได้ค่ะ หลังจากเก็บดอกแล้วสามารถรดน้ำได้เลย เห็ดขอนขาวจะเป็นเห็ดสำหรับร้อนชื้น หน้าร้อนแบบนี้เหมาะสำหรับเห็ดขอนขาวมากๆเลยค่ะ เมื่อได้ผลผลิตมาแล้วเราสามารถเอาไปล้างแล้วก็ประกอบอาหารได้ตามสบายเลย ขอบคุณวิดีโอสวยๆจากพี่พีทแดดี้สไตล์ค่ะ